เอ้ยมารวมกันก่อนมึงเห็นชื่อปะมา
เฮ้ยเว้ยกูเจอ
เห็น
รวมกัน
กูเจอ
กูอยู่
โอเว่นเหรอห้อง
รวมตรงเจ็ดอะห้องโอเว่นเอ้ยใครรีบเก็บขาตายอย่างวะ
ตัวปะ
กู
เฮ้ยมีเสียงซอมบี้ไอ้เหี้ย
ไหนวะกูหาไม่เจอวะ
เฮ้ยพี่ ไอ้ข้างหลังมึงอะ
กู หาห้องอีเวนต์ไม่เจอ
กดจอยเลยกด OW แล้วกดจอยมาเลยไอ้เหี้ยผีสองตัวมันมีผีสองตัว
เยี่ยมบีฮอปบีฮอปบีฮอป
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนไม่ได้
ว้ายมันตามกูสองตัวเลยเหี้ย
เฮ้ยพี่เข้ามาแล้วเฮ้ยมารวมกันก่อนดิมารวมกันตรงกูอ่ะกูเลขอะไรวะเนี่ย
อ้าวกูเข้าได้ละ ไอ้เหี้ยไม่ใช่
บีฮอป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 
กด F กด
ไปไงไม่ใช่ไปไง
F กด F กด F กด F เฮ้ยมารวมกันตรงไอ้291อ่ะ 291
เฮ้ยมันตามกูสองตัวไอ้สัส
ไอ้เหี้ย291คือไอ้ฮัท
นี่ใคร
ไม่กูพักเลยคุย
กูเอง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 
ไอ้วิกอยู่บนบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปรวมกับไอ้บิ๊กนะ
ไม่ไปกูพักเลย
กูรวมกับบิ๊กเฮ้ยกูโดนผีไล่เหี้ยเจอคัตตัดเยอะจังวะ
เออ 977
เฮ้ยเหี้ยเสียง
เฮ้ยมาคุยกันไอ้เหี้ย
ปิดประตูปิดประตู
ไอ้เหี้ยเป็นคนตาย ไอ้เดี๋ยวบี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวปิดไงเดี๋ยวไอ้เหี้ยปิดประตูไงปิดประตู
ไอ้วิกปิดประตู กูไป
อ้าไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยเกมพี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้มาทำพี่อะไรได้บ้างในเกมพี่เนี่ย
เก็บไปดีอะเก็บขัดตัด
เฮ้ยใครวะเนี่ยเกี่ยวคัตตัดมันไม่หาคัตตัด
กูเอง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 
หาคัตตัดหาคัตตัดเฮ้ยเราเจอ4อันเหล็ก4อันเองเหี้ยเจอเร็วชิบหายเลยสงสัยต้องทำฮาร์ด
ไอ้เหี้ยกูเจอโคตรเยอะเลย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ต้องอยู่ใกล้กูเลยเพราะมึงไปกันตรงนู้น
เวลาพี่
สวัสดีเพื่อนเราสามคนสหาย
หมดเลย
เวลามันก็เวลาก็ปิดประตูทำไงวะมาปิดประตูเปิดประตูทำไงวะ
ฮัท
มันปิดไปได้
กดคลิกไม่รู้มันปิดไม่ได้มันเปิดแล้วเปิดเลย
ปิดไปได้
อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่มีเรือตรงนี้มีเรือไอ้เว้ยมันมีแบบเนื้อเรื่องไหมกูอยากเล่นแบบเนื้อเรื่องอ่ะ
ก็ มันไม่มีเนื้อเรื่องอะเด็กมีแต่เก็บคัตตัดเฉย
วิ่งไปวิ่งไปไปหาคาตาหาคาตาใช่เออ
ๆใช่4อันเหลือ4อันสุดท้ายแล้วมันไอ้ฮัทแม่งเจอไปเยอะ
เอาตาหน้าเอาตาด่านนี้
แต่4อันสุดท้าย
ไอ้มันตามกู
อันนี้เอาด่านคลาสสิกไงด่านง่ายๆด่านเด็กๆเขาเล่นกัน
มันอยู่ตรงกระท่อมระวังทุกคนมีตัวหนึ่งตรงกระท่อมใกล้ๆ
เอาด่านยาก
ไอ้เหี้ยมันมี3ตัวได้มั้งเนี่ย
กูเนี่ย
ไอ้นี่ข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เห็นปะข้างหน้านะ เฮ้ยมันเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เราพ่อแต่ละเบี้ยวิ่งหนีเราเหี้ยแล้วสัตว์
เนี่ยมีใกล้ๆมันอ่ะอันหนึ่ง ล่อไปยัง
เออเดี๋ยวกูอ่านหน้าจอก่อนเดี๋ยวกูอ่านหน้าจอด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ข้าเอง
กูวิ่งอยู่
เอ้า ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไอ้ เอฟ
เอ้าแล้วมาตรงนั้นอีกตัวไงเหี้ยนี่สองตัววิ่ง
แม่งวิ่งสวนสนามกันเลยกู
เฮ้ยกูจุกผีกูจุกผีกูเดินมาในไลน์โนหนึ่งกูเดินมาในไลน์โนหนึ่ง
เอ้ยแล้วเจ็ดอ่ะ
จุกผีอยู่
มีเขาตัดในบ้านอันหนึ่ง
กูจุกผีอยู่กูจุกผีอยู่
ในบ้านเก็บ
วิ่งบนหินอยู่วิ่งบนหินอยู่เฮ้ยกูจุกอยู่
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีอันหนึ่ง
พี่ไอ้ฮัทจุกด้วยพี่มาแล้ว
อันหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ เราพ่อวิ่งเราพ่อเราพ่อแต่เราพี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปเราพ่อไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์ไปดิเราเหี้ยไปวิ่งไอ้สัตว์
เอ้า เอ้า กูจะเข้าเอาอีก
กูขึ้นเขากูขึ้น
ไอ้เหี้ย
แล้ว
วิ่งเราเหี้ย
ต้นไม้กูต้นไม้
โอ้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  อะไรเฮ้ยพี่
ไอ้กูจะเข้ามาลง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 เราพ่อไอ้ลงไอ้ลง
เยอะยิ่งหายเลย
ลงมาลงมา
ลง ลงลง
ไอ้ข้าว
ลงไอ้เหี้ย
กูจะตายกูตายกูจะตาย
เอ้าสุดแบบ
ไปลงลง
ไอ้ผีไล่โก้
ลง กูเข้าบ้านเลยเฮียกูกระท่อมมาแล้ว
ว้าวสองตัวไอ้ 9 9 7 7 ระวัง
บ้าน นี่ไอ้ข้าวนี่ข้าว
ดูพี่กระท่อมแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่ทางตามกูได้หรอกกู
ข้าวไปไหนอ่ะ
กูเก็บคาตาเนี้ยกูเจอคาตาหนึ่งอันแล้วเหลือ
จุกบัตเตอร์เว้ย
เฮ้ยเหล็ก
อันเดียว
ไม่ได้เอ้
อันท้าย
เหลือหนึ่งอัน
ยตัว
อันท้าย
เหลือหนึ่งอันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยอยู่หลังกูอ้าคือกูเข้าแล้ว
ไอ้ข้าวมันหลอกคอนี่หว่าข้าว
กูเจอคาตาแล้วกูเจอคาตาแล้วกูเก็บหมด
เย
เ
แล้ว
้
จอหมดแล้วเย้
ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เย้
เยอะ
อันนี้มาลองเล่นดิลองเล่นลองเล่นลองเล่นเฉย
เออ
ใช่ป่ะโอเคเรามาจูในปราสาทกันเนี่ย
เราก็ไปเล่นกันก็ไป
อ้าวว่าไง
มาแล้วมาแล้ว
ที่เดิมใช่ปะ
เออ
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะเหี้ยแดงๆ
เดิน เอ้ยเดินมาลงกันก่อนดิตรงกลาง
672
รอกันดี
ปราสาท
นี่ใครอ่ะ
รอกูแบบ
กูเองกูเองกูเอง
เฮ้ย
มาแล้วกูมากูมาแล้วกูมาแล้ว
กูเดินเก็บคาตามึงเอาเลย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มาลงกันก่อนดิข้าว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย แล้วมึงเข้ามาทางไหนกันนะมึงมาทางไหนเอากูจะละ
เนี่ยกู
มึงเรียกอะไรกันวะเนี่ย
นี่นี่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
แต่คนเนี่ย
ห้องกูอะไรอ่ะ
มึงเหรอนี่มึงเหรอ
เออนี่
เอ้ยจริงๆนะ
กู
กู
มึงน่าจะเป็นสี่ตัวละครกัน
คือตัวที่กระโดดนะ
มึงจริงน่าจะเป็นสี่ตัวละครมาเหมือนกันนะเนี่ยแต่กูยังไม่ได้เก็บคาตาสักอัน
อ่ะ
กูสีแดงกูสีแดง
เลยเล่นในคาตาข้างน่ะ ไอ้ข้ามตัวรอดไปไอ้ข้ามมันรอดดิ
กูเองกูเองเฮียมากูหน่วยจุก
ไอ้มึงเป็นคุณโน้ตดิเป็นคุณโน้ตดิมึงเป็นคุณโน้ต วิ่งรอดระเบิดอะอันนี้วิ่งรอดผี
เฮียนี่ทางลงปราสาทเหรอเพื่อน
เปิดเจอไงมึง
จะลงเหรอเฮ้ยกูว่าเราหา
เฮียมึงดูข้างหน้า <laughs> ดูสภาพ อุ้ย
ไม่ใช่
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรเว้นอะไร จะอุ้ยทำไม
ไอ้เว้นนี่เลขไหนวะไอ้เว้นมึงเลขไหนวะเว้น
นี่อะไร
ไม่รู้เหมือนกันกูก็โดดอยู่เนี่ย
มึงดูซ้ายมือดิอ๋อ672
โอเคสอง เวลาจะหมดแล้วนะแต่ผีไม่ออกมาไล่เราเลยวะ
เฮ้ยเออจะมาแล้ว แยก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 ช่วยกันหา จิตเรามา72เอ้ยกูเจอคาตาอีกแล้วเอ้ยกูเจอผีแล้วเนี่ยข้างหลังนั่นไงนี่เห็นไหมบนปราสาทข้างบนนั่นน่ะมึงเห็นมันน่ะ
เก็บ ข้างบนเหรอ
นี่มึงมาหากูดิมึงเห็นกูน่ะกูยืนดูผีอยู่เนี่ย
มึงเลขอะไรอ่ะ
เนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันไล่กูแล้วเพื่อนมันไล่กูแล้วเพื่อนมันไล่กูมันไล่กูไอ้เหี้ย
131 ป่ะ
เห็นปะ
เฮ้ยเฮียวิ่งเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเลยวิ่งโคตรไว
943 เฟยเยอร์943 ระวัง
เหี้ย นาทีก่อนแล้วมันเวลาแล้ว
เรากำลังจะแพ้ผีพวกนี้เรากำลังจะตายกันหมดนะ
เอ้าพวกมึงติดเล่นนี่ไงไอ้เหี้ย
เรากำลังจะตายห่ากันหมด
เฮ้ยกูเจอแล้วอันท้ายกูเจอแล้ว
โอ
เก็บดิสวย
เย้ไอ้ผีกระจอก
้
ไอ้สัตว์เราผีกระจอกวิ่งกันแทบตายไอ้เหี้ย
เว้ยเราด้านบนมืดเลยมืดตึ๊บเลยเอามองไม่เห็นเลย
เฮ้ยด่านมันมืดไหนเหี้ยมีถ้ำแต่มันให้ night vision เรามาเอาปะล่ะ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยละกลับละ
หายแล้ว
วู้
อุ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยอะไร
อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่อะไรอ่ะ
อะไร โอเทอะไร
เมื่อกี้อยู่กูตก
เฮ้ยบ้านเฮ้ยเจอบ้าน
เออไปดิไปดิ เอ้ยนี่ไงบ้านเทเลทับบี้เอ้ยข้
ว่าเทเลทับบี้
บนเฮ้ยข้างบนมี
างบนนี่ไงข้างบนนี่ไง
เฮ้ยมีรูล้วง
ลงเลยลงเลยลงเลย
เอาเหี้ยเอ้ยเอ้ยมันเด้งไอ้สัตว์กูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยดูทีวี
ตกใจ
กูเด้งไอ้เหี้ยกูเด้งแล้วกูก็ตกตาย
ไอ้เว้ย
อ๋อ
เสียงอะไรคำรามเสียงอะไรคำราม
โอ้ยอยู่ดีมันห้ามลาม
เกิดใหม่แล้วเพื่อน
เนี่ยเซฟเซฟเต็มเลยครับเต็มเลย
ไอ้นี่คือศพเนี่ย อันนี้คือศพกูใช่ไหมอันนี้คือศพกูใช่ปะ
ไม่ใช่
หรือว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตบได้
มันตั้งแล้วเอาโอเค
ไม่ใช่
ตบได้
มันเป็นสีเดียวกับกูเลย
โอ้ยเชี่ยประตูเปิดไอ้สัส
อ๋อเสียงประตูเปิดเฮียตกใจสัตว์นึกว่าเฮียอะไรคำราม
ประตูปิดเปิด ปิดประตูได้ป่ะปิดประตูได้ป่ะวะปิดประตูดูได้ไหม
อุ้ยมันเดินผ่านมันเดินผ่าน
โอ้ยเหี้ยตัวมันไอ้สัส
มันเดินผ่านมันเดินผ่านมันเดินผ่าน
เหี้ยกูขึ้นข้างบน
ปิดประตูปิดประตูไงปิดประตูไง
กูขึ้นข้างบนก่อนเลย บนไหนบนไหน บนปิดไงมันปิดไม่ได้ไม่หรอ
หน้าบ้าน
เฮีย ว่าเราต้องออกไอ้เฮียไม่งั้นตายแน่มันอยู่ขวามันอยู่ขวาอยู่ขวา
ออกซ้ายดีรอยเหี้ยเลย
เสียงอะไรวะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
วิ่งดิรอยเหี้ยอะไร
เราพ่อแต่บินเลยสัตว์วิ่งนี่อะไรเหี้ย
เออวิ่งไปตั้งหลักก่อนค่อยวางแผน
ไม่มีแผนมึงจะฆ่าตาย
โอ้
ไอ้สัตว์5 นาทีแล้วไอ้เหี้ยยังหากระต่ายกันไม่ครบเลยเหี้ยแล้ว
มันตึงไงเฮียแมปมันใหญ่เดียวแล้ว
เสียงอะไรวะ
ใช่ไหมมันมีเสียงอยู่ แล้วเราจะหากระต่ายเจอได้ไงวะเพื่อน
กูอยู่ตรงต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีไอ้ตัวแดงผูกคอตายอ่ะ
กูตามอยู่304 อ่ะ
เยี่ยผู้ก่อตายยังหลั่น
เออ เฮ้ย
อะไร
กูเจอกระต่ายแล้วเจอกระต่ายแล้ว
เฮ้ยเฮียเขาตัดอยู่ข้างหลังมันนะเว้ยมึงเห็นปะ
เฮีย เดี๋ยวกูวิ่งไปเอาไอ้ข้ามึงล่อไว้
มันเฝ้าคาตาดเหรอ
ไอ้เราไปเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยว
กูรอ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 แล้ว
โอ้ยเฮียมันก็ไม่ช้าละ
ไปดิไปดิไปดิมึงไปเก็บดิกูรออยู่
ไอ้ข้าว มึงรอแล้วดิมึงรอดิกูรออยู่มึงรอดิ
กูรออยู่
กูรออยู่เนี่ย
เอา
กูกำลังไป
มึงรอดิ
มึงรอเหรอเอามึงรอเหรอ
เสียงเชี่ยอะไรรอวะ
อ้าวกูกำลังไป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 
วิ่งวนอยู่เนี่ยวิ่งวนต้นไม้อยู่ไอ้ข้าวเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงกูมามึงจะมีเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กูกำลัง
เฮียมาเป็นตัวเลยอ่ะมาเป็นตัวเลยอ่ะมาเป็นตัว
เฮ้ยวิ่งวิ่งมาวิ่งมา วิ่งดิเหรอเฮียวิ่งดิวิ่งไอ้ฮาวิ่ง
มึงมาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลย
ไอ้ฮาวิ่งไอ้
วิ่งช้าจังวะกระจอก
ขับตายอยู่ไหนขับตายอยู่ไหน
ไอ้เฮียสีม่วงไก่พัน
เอ้ยมึงบอกมันวิ่งย้ำงานหลังไปมันอยู่
ทำไมเสียงมันใกล้
ไอ้เหี้ยโอ้
ตรงตัว
ขึ้นวะ
วิ่ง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 
แล้วนะเว้ย
ว้าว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 โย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 
ช้าไอ้เหี้ยช้าพ่อมึงอะ ช้าเหี้ยอย่าชนกันไอ้สัส
โยโยโยเฮ้ยโยโยโย
ไอ้ โอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
ไอ้ช้าไอ้เหี้ย
มันวิ่งเร็วจัง
ไอ้สัสวิ่งไววะไอ้บอกวิ่งช้า
กู เก็บขับตาแล้วกูเก็บขับ
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ย
ตาแล้ว
ตามหลังกู
ไอ้บอกวิ่งช้าวะไอ้บอกวิ่งช้าวะ
เอ ว
ไอ้เหี้ยไอ้บอกวิ่งช้า
แยกคนละทางแล้วกันผีมันจะได้ฆ่าคนละคน
ไอ้เหี้ยแยก ใครตัวมันไอ้สัส
มาไล่ใครไว้ฮะมาไล่มึงปะ
ไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่กูไม่ใช่กูนั่น
ไม่รู้
มาไล่กูเหรอกู
หนึ่งอ่ะ เออไอ้เว้น
เฮ้ย
เว้น
เราวิ่งเข้าบ้านนี้ยังวะ
อย่างมั้งอันไหนไม่เปิดประตูอันเราเข้าอันนั้นไป
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
บ้านกูยังมีประตูตัวมันเล็กตัวมันเตี้ยวิ่งเข้าบ้านไม่ทันมีเต่ามาแล้ว
726 726มากับกู
ไอ้ใคร3.2วะ3.2ในเว้นปะ
ไม่รู้ช่วยกูด้วยกูวิ่งผ่านมันเข้าบ้านเปิดประตูกูได้ขัง ประตู
เฮ้ยเหี้ยมึงก็ลงรูดิวะ
ลองรู้แล้วยิงกูไม่อยู่เลย
เฮ้ยมึงเข้ามาไงนะทิ้งกูไว้คนเดียวเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาในบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
ไอ้ใครปิดประตูไว้ใครปิดประตูข้างไงไว้
ประตูออกแล้ว ไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วทุกคนข้างบนล่างมึงเห็นไหม
อยู่ในบ้านเหรอ
ไอ้เหี้ยตกใจกูสะดุ้งเมาส์กระเด็นเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เมาส์กระเด็นเมาส์กระเด็น
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
ไอ้สัตว์กูไปเลยไอ้เหี้ย ยี่ได้มึงคุย
เมาส์กระเด็นเมาส์กระเด็น
อะไรใครวะไอ้สัตว์
มันออกมันอยู่ในบ้าน
ไม่ก่อน
ไม่รู้
ไม่ก่อน
มัน
มันอยู่ใน
ตามมึงมันตามมึงไอ้เหี้ย ตามไป ขึ้นมาอีกรอบขึ้นมาอีกรอบ
ไอ้เหี้ยไหนวะ
ด้วยด้วย
ไหนวะไอ้เหี้ยข้างหลัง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 ไอ้เหี้ยข้างหลัง
มันตามกูตามกูมัน ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันลงมา
วิ่งไอ้สัตว์วิ่งไอ้เหี้ย
ไปเลยเหี้ยใครไม่รู้จักสุสีรอบด้วย
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนกลับมาช่วย
เหี้ยกูเองกูเองกูเอง
ไอ้มาไล่
กูก่อน
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปเลยว่ะ
กูมาไล่กู
โอ้
ไปแล้วกูไปแล้ว
ข้างหลัง
อะไร
ไอ้ห่าเนื้อ
เฮ้ยตามหลังมาตามหลังไอ้เหี้ย
เหี้ยลากตัวตามมันนำกูเลยไอ้เว้นไอ้เหี้ยไอ้เว้นไอ้สัตว์ไอ้เว้นไอ้เหี้ยไอ้
ตามมา
ตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่เลย
เว้น
เฮ้ยตัวแดงบุกคอตาย
อ่ะ
ไอ้ฮักข้างหลังมึงอะ
ไอ้เว้น
เฮ้ยอะไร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 
กูไปแล้วไอ้ข้าวเราก็ด้วยข้าวไอ้ข้าวเราก็ด้วย
โอ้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 
ไอ้ช่วยกูด้วย
ข้าวเราก็ด้วยไอ้ข้าวก็ไอ้ข้าวไอ้ข้าว
ไอ้ข้าว
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เข้า
ข้าวเรากูไปไอ้ข้าว
ไปกูไม่ยุ่ง
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
ไอ้ข้าวเรากูไป ไอ้ข้าวด้วย
เวลาจะหมดแล้ว
ไอ้ข้าวเรากูไปข้าวละ
กูขึ้นเข้าแล้วอย่ามายุ่งกับกูไอ้เหี้ย
วิ่งจูงผีอยู่วิ่งจูงผีอยู่มาช่วยกูดิ
ไอ้ข้าวพี่ละมึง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 กูรอดไอ้ข้าวไอ้ข้าวเราข้าวเรา
รอ
เฮ้ยมาตามมึงไม่ทันมาตามมึงไม่ทัน
เจ็บคอไอ้เหี้ยกูเจ็บคอ
ไอ้เหี้ยแต่ก็ยังตามเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่มาตามมึงไม่ทันแต่ตามเรื่อยๆว่ะ
ไอ้เหี้ยเว้นไอ้เหี้ยเว้นไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลากว่ะกูทำกล้วยอะไรเนี่ย
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
มึงเอามันมาทำไมเหี้ยกูซาหนีรอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูอยู่อ่ะกูเหงาอ่ะกูอยากอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันตาม
เฮ้ยเขาตายเขาตาย
กูติดต้นไม้กูติดต้นไม้มันตามกู
ไอ้กูเจ็บข้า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 
เรากูช่วยเพื่อนเรากูด้วย
ไม่ต้องมากูไม่อยากอยู่กับมึง
นี่แหละ แล้วแล้วไอ้ห้าแล้วไอ้ห้าแล้วไอ้ห้าแล้ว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 
เรากูก่อน
ไอ้ข้าไปทางอื่นไอ้ข้าไปทางอื่น
เรากูก่อนเรากูด้วยกูไม่อยากไป
เฮ้ยอะไรเข้าไอ้ อะไรเข้าอะไรเข้ามัน
ไอ้ข้ามึงจูงไปทางอื่นดิ
อะไรเข้าไอ้ข้าว
กู
ข้า
ไอ้ข้าวอะไรอื่นเข้าไอ้ข้าวอะไรอื่นไอ้ข้าวอะไรอื่นเข้าไอ้สัตว์
อยากไปกับกู ไอ้บิ๊ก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 
ไอ้เหี้ยไอ้เอาไอ้ทิ้งอย่าอยู่กับกูอย่ามาเตะกูดาไซ
ไอ้ ไอ้บิ๊ก
อย่ามาเตะ
เอ้ยมันมา
อย่ามาเตะโย
ไอ้บิ๊กอย่ากระโดดนี่กูอย่ากระโดดนี่กู
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไอ้บิ๊กข้างหลังข้างหลังดูดิตามดูดิมันตาม
ใคร
ไม่มาแล้ว
กูเปล่า
ตามวะ
ไม่มาแล้ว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 
ดูไม่ได้
ไหนวะไหนวะไหนวะไม่เห็นเลย
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยคอกูไอ้เหี้ยคอกู
เออ เออ
คอเย็น
เออ
เฮ้ยเรากำลังจะแพ้ 30 วิสหาย
เอาเซ็กซี่ด่วน
เฮ้ยสัตว์
เหี้ยแล้ว
อีกตั้ง8 อัน
อยากจะไปเลย เออ
เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมมะเนี่ย
คนมันจะวิ่งหนีผีไม่ได้เจอคัตตานเลย
เออไอ้เหี้ย
ตัวไม่ยังใหญ่เลยเฮีย เออ
มีใครโดนกระทืบไอ้
เออ
โอ้ตรงนี้พื้นที่ใหม่ปะเนี่ย
มีใครโดนกระทืบตายไหมเนี่ยไอ้มีใครโดนกระทืบตายไหมเนี่ยเมื่อกี้
ตายไปแล้ว3 คน กูไอเว่นไอตอนโดดเข้าบ้านเทเลทับบี้แล้วแม่งกระโดดตามอ่ะ
เออ
อ๋อ
ผีแม่งกระโดดตามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กู
ตรงนี้มันตันอ่ะ
ตกบ้านตายไอ้เหี้ยตอนแรกอะกูตกบ้านตาย
ตัวแม่งเบ้อเร่อไอ้เหี้ยแม่งเข้ารูได้ด้วยคุย
แพ้ไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
No no ว่ะ
เออ
นี่แมปแบบ
ทำภารกิจไม่สำเร็จ
นี่แมปแบบในตึกไหมในตึกอะไรเงี้ย
มีแต่ในโรงเรียนอะ
เฮ้ยเราเอาโรงเรียนหรอก
แต่โรงเรียนเป็นระดับสมอนะ
เล่น Slendy Tubbies โคตรมันเฮีย
ที
ไอโฟนมาเล่น
เกมอะไรวะ
โหลดเลย
กับกูไอโฟนมาเล่นกับกูเหี้ยโคตรไอ้
โหลดเลยมันโหลดเลย
มาเล่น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 
เหี้ยโคตรไอ้เหี้ยโคตรหาไอ้สัตว์
ไอ้เฮียกูตะโกนแหกปากกับเสียงดังอ่ะไอ้เฮียกูบอกเลย
โหลดโหลดโหลดให้กูหน่อยโหลดให้กูหน่อย
กรีดร้องระดับอเวนเจอร์อะ
ลิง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 ที่เวทลิงที่เวทลิงที่เวทลิงที่เวทอย่าเจ็บ
อยู่ในเว็บอยู่ในเว็บอยู่ในเว็บ ลิงลิงลิงเลย
มึง
คอเลยสัตว์
ต้องรีบมาเลยนะเฮียมันโคตรมันกูบอกเลย
สเลนเดอร์เท